เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทักษาพารวยกับอาจารย์รักษ์ในวันที่ 1 เมษายนจะมีเลขอะไรกันบ้าง ค่ะในครั้งนี้นะคะลอตเตอรี่ก็จะออกวันที่ 1 เมษายน 2568 นะคะก็จะตรงกับวันอังคารขึ้น 4 ค่ำเดือน 5 ค่ะเพราะฉะนั้นเวลาลอตเตอรี่ออกวันอังคารเนี่ยในครั้งนี้นะคะที่เกี่ยวข้องกับข้างขึ้นข้างแรมก็ตามหรือเกี่ยวข้องกับเดือนและปีก็ตาม ในวันที่ 1 เมษายนอาจารย์รักษ์คำนวณมานะคะเลขเด่นๆจะมาเป็นเลข 4 แล้วก็เลข 8 อันนี้เป็นเลขเด่นเลยนะ ส่วนเลขที่จะตามมานะคะซึ่งเป็นเรื่องของเลขคู่โชคลาภนะคะก็จะเป็นเลข 7 แล้วก็เลข 6 ส่วนเลขที่มีอิทธิพลในวันอังคารที่จะตามมานะคะก็จะเป็นเลข 5 กับเลข 1 อันนี้ก็จะเป็น ชุดของตารางทักษาซึ่งเมื่อมาจับคู่กันได้แล้วคู่เงินคือ 48 คู่โชคลาภคือ 76 แล้วคู่อิทธิพลก็คือ 51 ทีนี้พอเราได้มาอย่างเงี้ยนะคะมันยังมีตัวเลขอื่นในทักษาซึ่งอาจารย์รักษ์จับมานะคะเข้าคู่กันจะมีเลข 48 ของชุดที่ 1 นะคะ 46 ค่ะ 71 แล้วก็ 56 สำหรับในชุดที่ 2 นะคะจะมีเลข 8 7 1 8 5 8 แล้วก็ 14 ทีนี้พอจับมา 2 ชุดเนี่ยนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเลขที่อยู่ในใจของอาจารย์รักษ์นะที่อาจารย์รักษ์ชอบเป็นพิเศษอาจารย์รักษ์ชอบ 48 แล้วก็ชอบ 14 ค่ะนะคะนอกนั้นทุกท่านอาจจะไปเอาตัวเลขอื่นนะมาจับคู่กันในทักษะก็ได้ ขอบคุณค่ะทุกท่านนะคะที่ได้ดูคลิปทักษาพารวยกับอาจารย์รักษ์จนจบก็ขอให้ทุกคนรับทรัพย์รับโชคขอให้ทุกคนปังนะคะมีเงินมีทองเข้ามามาพบกันครั้งใหม่ในครั้งหน้าค่ะ